สวัสดีค่ะ สวนข้าวโพดนะคะ มาสวนข้าวโพดตอนค่ำนะคะ มาหักข้าวโพดส่งลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางแต่เช้า ดึกนี้ก็เลยต้อง อันนี้เวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มเนาะ มาหักข้าวโพดกัน เป็นข้าวโพดหวานทานสดนะคะ ราชินีทับทิมสยามเห็นไหมคะ นี่นะคะ ข้าวโพดหวานทานสดราชินีทับทิมสยาม ออเดอร์ส่งโคราชประมาณ40 กิโลนะคะ โอ้แมลงเยอะมากเข้าไม่ได้ แกยังไงเนี่ย
แล้วเรียกของคน
เดี๋ยวหักสดๆจากต้นเลย เอาสักฝัก แกะให้หน่อยแม่
โอ้อันนี้ข้าวโพดเหลืองตัวนี้
เอาไม่ใช่อันนี้เป็นแก้มแดงเหรอ
แก้มแดงตัวนี้
สาวน้อยแก้มแดงไม่แดงนะนี่
แก้มแดง
ไม่ใช่อันนี้ก็
แมนมันยังบ่ทัน
มันไม่แต้มนะคะเขาเรียกสาวน้อยแก้มแดงนะคะ เป็นสีเหลืองไม่ใช่ราชินีเนาะอันนี้ เวลาซื้อเมล็ดมาจะมีแก้มแดงปนมานะคะ หักเลยทานสดได้เหมือนกันอันนี้ แต่ว่า
ไปเหมือนกันหลายขาที่หักไปนะ
รอบนี้ปนแก้ม
ผลทุกรอบมันละ
นี่อันนี้ นี่แม่หักให้แล้วนี่นะคะ แม่ถือเนี่ย ว้าวสวยมาก ทานสดๆเลยเดี๋ยวจะหักทานให้ ดูเลย นี่ ราชินีทับทิมสยามนะคะ เอาฝักใหญ่มากกินหมดไหมนี่อิ่มข้าวมาแล้วนะนี่
อันนี้ขาว
<laughs>
อันนี้สีขาวก็
ทานได้เลยนะคะ หวานกรอบเหมือนเดิม หวานมากมีหนอนไหมกินหนอนไปด้วยหรือเปล่านะ
หนอน
<laughs> หวานกรอบฉ่ำมาก กินข้าวโพดทานสดตอน3 ทุ่มนะคะ บรรยากาศทุ่งนามืดมาก ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเลไรนะคะ ไปะ
นี่ก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ่ะ นะอันนี้สีเหลือง สีเหลืองที่ว่าแก้มแดงนะสาวน้อยแก้มแดงอันนี้ยังไม่แดง โอ้ หวานมาก ทานสดไม่อืดท้องนะคะ ราชินีทับทิมสยามค่ะ สนใจรอบหน้านะคะรอบนี้สินค้ามีน้อยค่ะ บ๊ายบาย